สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ราคาทองประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม ล่าสุดปรับครั้งที่ หก แล้ว สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ในครั้งที่ หนึ่ง ปรับขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท โดยทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ บาทจุดเจ็ดสิบหก สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท โดยในครั้งที่สองมีการปรับลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สามปรับลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สี่ก็ปรับลงอีก ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนในครั้งที่ห้าปรับขึ้น ห้าสิบ บาท และครั้งที่หกในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีมีการปรับขึ้นอีก ห้าสิบ บาทค่ะ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาทจุดยี่สิบแปด สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ